สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสรุปบทเรียนทั้งหมดสองหน่วยนะคะ หน่วยแรกก็คือ มองเห็นคิดเป็นทำได้ หน่วยที่สองก็คือสีในวรรณะอุ่น กับสีในวรรณะเย็น วันนี้ครูจะทบทวนนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะไปสอบปลายภาคของครู ในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องมองเห็นคิดเป็นทำได้ ก็คือเรื่องสี นะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องฟังเรื่องเส้นก่อน นักเรียนคงจำได้นะคะ ให้นักเรียนดูหนังสือตามที่คุณครูอธิบายนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าเก้าเรื่องเส้นนะคะ เส้นในงานศิลปะเนี่ย เส้นเนี่ย มีความสำคัญ นะคะ ในการแสดงรูปร่างรูปทรง ความตื้นลึก แสงเงา สิ่งชี้นำสายตา แล้วก็ ภาพเคลื่อนไหว นะคะ อย่างภาพแรกในหน้าเก้านะคะ ถ้านักเรียนดูตามหนังสือที่คุณครูบอกนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า รูปร่างรูปทรงเนี่ย ก็คือจะเป็นพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมวงรี นะคะ ส่วนความหนาบาง เวลาเราวาดภาพไปแล้วเนี่ยจะได้มองเห็นเช่น มองหนังสือว่าเล่มนี้มีความหนา เล่มนี้มีความบาง ส่วนเส้นแบ่งพื้นที่ <coughs> ก็จะแบ่งลักษณะว่าอันนี้นะ แบ่งเป็นวงกลม อีกส่วนหนึ่งแบ่งเป็นสามเหลี่ยม เส้นที่นำสายตา ถ้านักเรียนจำได้นะคะ เช่นเวลานักเรียนมองไกลๆอ่ะ รูปภาพอ่ะ หรือนักเรียนไปสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย นักเรียนมองไกลๆ นักเรียนจะเห็น ต้นไม้เนี่ยเล็ก แต่พอใกล้ตัวเราอ่ะ ต้นไม้เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ ต้นไม้เนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน นะคะ เส้นแสดงแสงเงาเช่น นักเรียนวาดรูปเนี่ย แสงตกกระทบที่ไหน เราก็จะเห็น บริเวณรูปภาพนั้นน่ะจะสว่าง แต่ตรงบริเวณที่ไม่มีแสงตกกระทบเนี่ยก็จะเป็น ทึบ นะคะ ส่วนเส้นการแสดงความเคลื่อนไหว นะคะ เช่น แมว เวลานักเรียนวาดแมว ถ้าแมวนั่งเฉยๆ นักเรียนก็จะแบบเออแมวนั่งนิ่ง แต่ถ้านักเรียนวาดเป็น แมวกำลังกระโดด เราก็จะมองเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียน ไปดูเรื่องสี สีในวิชาศิลปะจริงๆอ่ะมีสามสี ก็คือแม่สีอะค่ะลูก มีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แต่ที่เราแตกสีออกไปได้หลายๆสี เขาเรียกว่าการผสมสี การผสมสีก็จะมีสีขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม สีขั้นที่หนึ่งก็จะเป็นแม่สี ส่วนสีขั้นที่สองก็คือการนำแม่สีเนี่ย มาผสมกัน เช่น เหลือง นักเรียนเอาไปผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้เป็น สีเขียว แดงผสมกับสีเหลืองก็จะได้เป็นสีส้ม หรือสีแสด นะคะ น้ำเงินกับแดงก็จะออกมาเป็นโทนสีม่วง อันนี้เขาเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนสีขั้นที่สอง นะคะ มันจะข้ามไปบทที่สาม เอ่อ บทที่สองเลยนะคะ ในสีวรรณะอุ่นวรรณะเย็น เช่น เราเอา สีขั้นที่สองเนี่ยมาบวกกับแม่สี เช่นสีเขียว มาเป็นซึ่งเป็นสีขั้นที่สองมาบวกกับแม่สีที่เป็นสีเหลืองเนี่ย มันก็จะออก ไปทางสีเขียวอมเหลืองนะคะ อันนี้คือ ครูอธิบายเรื่องสีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สาม ว่าจริงๆแล้วใน งานศิลปะเนี่ยแม่สีจริงๆเนี่ยมีแค่สามสี แต่เราสามารถแตกสีออกไปได้มากมาย นะคะ ตอนนี้กลับมาเรื่อง เอ่อ งานศิลปะในหน่วยที่หนึ่งที่ครูพูดเรื่องเส้นไปแล้วนะคะ อันที่สอง รูปแบบที่สองก็คือรูปทรงรูปร่าง เราสามารถเอารูปทรงรูปร่างเนี่ยไปประกอบเป็นงานศิลปะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยทำงานส่งคุณครูมาแล้วนะคะ ก็คือเอารูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม นะคะ วงกลมรูปวงรี รูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม แล้วแต่นักเรียน นักเรียนสามารถเอาไป เอาไปผสมไปวาดให้ออกมาเป็นงานศิลปะนะคะ ต่อมาครูจะพูดเรื่องพื้นผิว พื้นผิวงานศิลปะเนี่ยเวลาวาดเนี่ยมันสามารถบ่งบอกให้เราเห็น ทั้งๆที่เราไม่ได้สัมผัสเลย แต่เราดูด้วยสายตาเนี่ยนักเรียนจะเห็นเลยว่า รูปที่เราวาดเนี่ยสามารถแสดงให้เรารู้ว่ามีพื้นผิวยังไง พื้นผิวคือลักษณะของสิ่งต่างๆนะคะ ที่สามารถสัมผัสจับต้องหรือมองเห็น เช่นหยาบ นักเรียนมองไปที่ จระเข้ นักเรียนจะเห็นพื้นผิวจระเข้มองแล้วหยาบ นะคะหรือนักเรียนมองไปที่ ลูกทุเรียน เป็นไงคะขรุขระแหลมคม นะคะ หรือนักเรียนวาดรูปกระต่าย รูปแมวรูปหมีแล้วนักเรียนใช้เส้นใส่ไป นะคะ ทำให้ดูขนนั้นนุ่มนักเรียนก็มองว่าเป็นลักษณะผิวนุ่ม หรือลูกแอปเปิลนักเรียนวาดรูปแอปเปิลแล้วนักเรียนระบายสีก็จะเป็นผิวลื่นผิวมัน นะคะอันนี้คือลักษณะของ พื้นผิว ต่อจากพื้นผิวก็เป็นพื้นที่ว่าง ในงานศิลปะเนี่ยนักเรียน การวาดรูปเนี่ย พื้นที่ว่างเช่นนักเรียนอาจจะวาดที่คุณครูยกตัวอย่างที่ผ่านมานะคะเป็นรูปมะเขือใช่ไหมคะลูกนักเรียนระบายสี พอเอามะเขือเอ่อระบายสีเป็นสีม่วงพื้นที่ว่างของนักเรียนข้างนอกเนี่ย ตัวมะเขือเนี่ยเป็นพื้นที่ว่าง แต่ขอบข้างนอกเนี่ยนักเรียนอาจจะใส่เส้นอาจจะใส่ต้นไม้ อาจจะใส่ลักษณะถาดหรือกำแพง นั่นคือเป็นรอบพื้นที่ว่าง ตัวมะเขือกลายเป็นพื้นที่ว่างนะคะ ต่อไปเรื่องสีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็น ครูเคยบอกนักเรียนแล้วนะคะว่าสีวรรณะอุ่นกับสีวรรณะเย็นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันสังเกตง่ายๆมากเลยลูก สีวรรณะอุ่นเนี่ยจะมีลักษณะร้อนแรงตื่นเต้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโทนสี ส้ม ส้มสีเหลืองอมส้มสีแดงสีม่วง สีม่วงเข้ม นะคะอันนี้คือเป็นสีวรรณะอุ่นซึ่งให้ความรู้สึกร้อนแรงตื่นเต้นการต่อสู้ นะคะ นักเรียนสังเกตง่ายมากถ้ามีพวกโทนสีส้มสีแดง สีเหลือง เหลืองอมส้มเนี่ยจะเป็นสีวรรณะอุ่น ส่วนสีวรรณะเย็น ทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย เวลานักเรียนไปดูรูปภาพไปทะเล เห็น ท้องทะเลสีน้ำเงินสีฟ้ามีต้นไม้สีเขียว นะคะนักเรียนก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเป็นสีวรรณะเย็นทำให้เราสบายใจ สบายตา ดูแล้วสดชื่น นะคะ แต่นักเรียนคะมันมีข้อกำหนดที่ให้นักเรียนจำไว้นะคะว่า สีวรรณะอุ่นกับสีวรรณะเย็นอ่ะมันจะมีสีอยู่สองสี ที่อยู่ได้ทั้งวรรณะอุ่นและวรรณะเย็น สีนั้นก็คือสีอะไรคะสีเหลืองกับสีม่วง มีคนแอบสงสัยแล้วครูขาแล้วสีขาวกับสีดำล่ะคะ ส่วนสีขาวกับสีดำเนี่ย เป็นสีที่ไม่อยู่ในวรรณะใดเลย นักเรียนจำไว้นะคะ ม่วงเหลืองอยู่ทั้งสองวรรณะ แต่ขาวดำ ไม่อยู่ทั้งสองวรรณะเลย สีขาวกับสีดำเป็นสีเอกเทศ นะคะเวลานักเรียนซื้อกล่องสีสีน้ำเงี้ยนักเรียนสังเกตได้เลยเขาจะมีสีดำสีขาว ให้เพื่อที่ สีดำเพื่อเอาไปตัดเส้น หรือเอาไปผสมสีให้มัน ครึ้ม ส่วนสีขาวทำให้สว่าง นะคะ สำหรับวันนี้ ครูได้ทบทวนงานศิลปะทั้งสองหน่วย นะคะให้นักเรียนได้รับทราบรับรู้ หรือ ทบทวนความรู้ให้นักเรียนนั่นเองนะคะแล้วคุณครูก็ได้ออกข้อสอบปลายภาคแล้วให้นักเรียนเข้าไปทำ นะคะมีทั้งหมดยี่สิบข้อนักเรียนจะทำได้แค่ครั้งเดียว นะคะเข้าไปทำได้แค่ครั้งเดียว ยี่สิบข้อพอนักเรียนทำ นักเรียนสามารถตรวจสอบคะแนน ของนักเรียนได้เลย จะขึ้นคะแนนมาเลยว่านักเรียนได้เท่าไหร่ ถ้าวันนี้ทุกคนฟังครู ครูคิดว่า ไม่ต่ำกว่าสิบแปดคะแนนแน่นอนที่ครูพูดมาทั้งหมด มีข้อสอบหมดเลย นะคะ โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ